มาฝากโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคะ ลูกค้าโปรนี้มาแรงมากๆนะคะ ทางร้านจัดไปถึง สองคันสำหรับโปรช่วยผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการพรีเมียมคาร์นะคะ วันนี้น้องแนนจะพามาพบกับตระกูลของ Isuzu อีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนาะเป็นรถ ยู เอส ยู วี เจ็ดที่นั่ง วันนี้เราจะมาลดตลาดทำเงินนะคะ ก็คือเจ้า Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ ตัว Platinum เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะรถปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้าแล้วเดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูนะคะทั้ง ภาพรวมภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ว่าปี สองพันสิบ นะคะ อายุน้องก็ประมาณ สิบ ปีเศษๆนะคะ ว่ายังสวยดีคงสภาพแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันก่อนเนาะว่าตัวนี้นะคะก็คือโฉมนะคะโฉมนี้ก็เป็น เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบ นะคะ ตัวนี้จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้า นะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้า จนถึง สองพันสิบเอ็ด นั่นเองเนาะกับเครื่องตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเครื่อง สิบหก วาล์วนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะ แล้วก็ ตัวนี้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือ สิบห้า วินาทีเนาะ ส่วน top speed นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนด้านหน้าก็ยังคงความเป็น Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคะ หน้าเขาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ยังคงความแบบธรรมดาเดิมๆนะคะ ไม่หวือหวานะคะ เหมาะกับการใช้รถนะคะ แล้วก็ทุกยุคทุกสมัยเนาะ ก็คือ อยู่ในเลนส์กลางๆนะคะ ไม่ถึงว่าตกแรงนะคะ ลูกค้าก็จะได้แบบนี้เนาะ ตัวนี้มีกันสาดด้านหน้าให้ด้วย โลโก้นะคะของ Isuzu D-Max เนาะ ส่วนช่องลมนะคะ หรือหน้ากระจังตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มันจะแยกชิ้นกันเนาะ แล้วก็มีช่องลมด้านล่างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถอีกเช่นเคยนะคะ ส่วนไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเฮียไม้เปลี่ยนยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเป็นยางของ Maxxis นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ยางนะคะ สองสามห้าทับเจ็ดศูนย์ นะคะ อาร์ สิบห้า นั่นก็คือล้อขอบ สิบห้า นั่นเองเนาะ แล้วก็ส่วนด้านในซุ้มเสริมนะคะ ยังดีอยู่นะคะ ลูกค้าเอ่อจะดูได้ว่าโช้คทุกอย่างนะคะ ยังเป็นตัวเดิมๆนะคะ ลูกค้าคานเคินปิดนงปิดนกนะคะ ก็คือยังเป็นคู่ตัวในโรงงานมาเนาะ แต่ก็อาจจะมีลูกยงลูกยางที่สึกหรอตามกาลเวลานะคะ ตามการใช้งานตัวนี้เราก็ดูแลให้อยู่แล้วเนาะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีโลโก้ เอส แอล เอ็กซ์ บอกให้อย่างนี้เลยนะคะ กระจกเป็นกระจกโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำมีไฟไฟเลี้ยวให้ในกระจกมองข้างเนาะ กระจกไม่มีแตกนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะก็มีกันสาดมาให้ด้วยเป็นของ D-Max เหมือนกันนะคะ ส่วนถ้วยรองมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะส่วนมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ ก็เหมือนกันเลยคล้ายๆกับ มิวเซเว่นที่น้องแนนรีวิวให้ดูก่อนหน้านี้เนาะก็ตัวนี้มันก็เป็นโฉมเดียวกันนะคะ ปีผลิตเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็น ตัวนี้มันเป็น รถที่ รถใช้งานทั่วไปถามว่าใช้ดีไหมก็คือเป็นเจ้าตลาดเหมือนกันนะคะ ก็กับคู่แข่งเขาก็ค่อนข้างถือว่าสูสีกันมาตลอดนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็แล้วแต่คนเลือกใช้บางคนก็ชอบ Isuzu เนาะบางคนก็ชอบคู่แข่งของคู่ตลาดเขาเอางี้ดีกว่าเนาะส่วนรถนะคะ เราก็ยังทำการคัดเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าทุกคันคือมีรับประกันแล้วก็ท้าเช็คศูนย์ด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ ยางเราเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ลูกค้าทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ไม่ใช่เอ่อเอามาแล้วให้ลูกค้าวิ่งไปทั้งยางเก่าๆเสี่ยงต่อการเอ่อเสียหายหรือชำรุดของยางหรือระเบิดได้นะคะ อันนี้ก็คือเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนาะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้นะคะ สีนะคะก็ยังไม่ได้ขัดนะคะ ถ้าขัดก็จะสวยกว่านี้เนาะส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย นะคะ ดูได้เลยเนาะ Super Platinum นะคะ นี่ก็คือโลโก้ของ Isuzu นะคะ ส่วนไฟท้ายก็จะมีรอยนิดหน่อยเนาะตามการใช้งานอันนี้มีเราบอกมีนะคะ ไม่ได้โกหกหรือปิดบังนะคะ ลูกค้าแต่ถ้ามันชำรุดจนใช้ไม่ได้เราก็ทำการดูแลรักษาแล้วก็เปลี่ยนให้นะคะ ไม่ได้ทิ้งออกไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ตามการใช้งานเนาะรถมือสองอ่ะอายุเขาค่อนข้างเยอะการใช้งานก็อาจจะนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะคะ ตัวนี้ก็ โครเมียมนะคะ ลูกค้าที่เปิดด้านหลังเนาะส่วนไฟทุกอย่างคือระบบเราเช็คให้แล้ว ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ซี ซี ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีที่เหยียบด้านหลังให้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ นี่ก็เป็นตัวท็อปก็มีเป็นธรรมดาค่ะ ด้านนอกนะคะ ก็จะใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็สามารถเช็คประวัติการเป็นมาของเขาได้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่มีสวมซากตัดต่อนะคะ น้ำท่วมกอไม้อย่างแน่นอนนะคะรถทุกคัน เราการันตีว่าแท้นะคะ เพราะว่าทุกๆคันนี้ก็คือ ซื้อเข้าด้วยเจ้าของเองนะคะ แล้วก็ขายออกด้วยเจ้าของเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยไม่ใช่ให้นายหน้าซื้อมาให้แล้วมารับรถต่อจากเขาอีกที อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าด้านในนะคะ ลูกค้าคนเดิมใช้งานไป เป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกค้าด้านในนะคะ จะเป็นสีเบจนะคะ จะดำก็ไม่ดำเนาะแล้วก็ทุกส่วนใช้งานได้ปกตินะคะ ยังมีเซ็นทรัลล็อกตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะนี่อันนี้น้องแนน โอเคใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้าเลยเนาะแล้วก็ตัวล็อกไม่ให้เลื่อนนะคะแล้วก็การพับเลนนะคะเลื่อนปรับเลนแล้วก็ตัวนี้พับกระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าในการปรับเบาะเนาะใช้ออโต้แฮนด์นะคะก็คือใช้มือปรับนั่นเองหรือระบบ manual นะคะ Isuzu ก็ยังคงเป็น Isuzu นะคะให้มาเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็แต่ในความจำเป็นก็คือใช้งานได้จริงแหละไม่ใช่เอ่อให้มาแล้วมันใช้งานไม่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะไฟตัดหมอกอยู่ที่ตรงนี้ก็ยังคล้ายๆแบบเดิมนะคะจะไม่ได้ห่างกันมากเนาะจะมีบ่งบอกให้เห็นเลยแบบใช้งานได้ง่ายนะคะลูกค้าเวลาฝนตกฟ้าร้องนะคะขับรถตอนกลางคืนก็เปิดไฟตัดหมอกนะคะจะช่วยในการขับขี่ได้ดีขึ้นเนาะไม่ใช่ว่าเขามาช่วยเราขับนะคะหมายถึงความสว่างและการมองเห็นเนาะอันนี้ก็ที่เปิดฝากระโปรงเนาะก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้นะคะเก็บเหรียญเก็บอะไรได้นิดหน่อยนะคะเหรียญห้าเหรียญสิบนะคะไม่กี่บาทเนาะแล้วก็ด้านในนะคะก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะคะจะออกค่อนข้างมืดนิดๆแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานเนาะเดี๋ยวน้องแนนจะ ให้ดูในส่วนของ เลขไมล์นะคะอันนี้เป็นรถบ้านนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะลูกค้าก็คือเลขไมล์ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะคะ นี่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันอีกนิดนึง นี่เลยนะคะมันก็ไม่ได้ต่างจากมิวเลยนะคะคล้ายๆกันโครงสร้างคล้ายๆกันแตกต่างกันที่รูปร่างแล้วก็ความใหญ่แล้วก็ การเลือกสรรในการใช้งานเนาะถ้าครอบครัวที่มีหลายๆคนก็มิวเซเว่นสะดวกสบายกว่านะคะอันนี้ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะแค่ไม่กี่คนเนาะแต่ว่าใช้หาเงินได้เหมือนกันทั้งคู่นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นค้าขายเนาะขนปุ๋ยขนยานะคะไปทำการเกษตรนะคะลูกค้าก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะเป็นระบบเมนนวลนะคะมือหมุนนะคะจากซ้ายไปขวาเนาะวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี นะคะเล่นได้หมดนะคะตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติเนาะ อันนี้ก็เป็นช่องใส่เหรียญนะคะลูกค้าเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทใส่ได้เหมือนกันเนาะ ไฟผ่าหมากด้านกลางนะคะข้างหน้าไปด้วย ช่องแอร์ ไม่มีอะไรมากค่ะไม่ต่างกันเลยนี้เป็นเกียร์ห้าสปีดนะคะ นี่เลย ประมาณนี้เลยค่ะการใช้งานนะคะตอบโจทย์นะคะในเรื่องความประหยัดของค่างวดนะตอนนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ผ่อนซื้อรถวันนี้ถึงปีหน้านะคะ น้องแนนช่วยผ่อนงวดละ สามพัน นะคะ เหลือแค่ สี่พัน กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าเราช่วยกันไปจนถึงปีหน้าเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นอื่นๆนะคะ เพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ น้องแนนมีโปรช่วยผ่อนและนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องค่าจัดค่าโอน อันนี้มันเป็นธรรมเนียมของรถมือสองอยู่แล้วเนาะแล้วก็ ฝากนะคะ ใครที่อยากจะ ใช้รถกระบะในการทำมาหากินหรือค้าขายนะตอนนี้เนาะเพราะว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยเนาะแล้วก็ทั้งโควิดอ่ะภาวะเศรษฐกิจไหนจะ คนในเมืองที่อาจจะเป็นคนรอบพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ เข้าไปทำงานที่สมุทรปราการบางพลีกิ่งแก้วนะคะ ก็คงจะต้องอพยพมาที่บ้านนะคะ ใครมีทุนทรัพย์เพื่อจะเพิ่มเติมกิจการหารถมือสองดีๆ ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ น้องแนนขอฝากเต็นท์รถยนต์มือสองไว้ไมค์กู๊ดคาร์นะคะ ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะลองเข้ามาขอคำปรึกษานะคะ ขอคำแนะนำในการออกรถนะคะ บอกได้เลยว่าเราฟรีทุกอย่างนะคะ ขอคำปรึกษาฟรีซื้อไม่ซื้ออันนี้เราคุยกันได้นะคะ แล้วก็เรื่องค่าจัดค่าโอนนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่พื้นที่ด้านนอกจากพิษณุโลกนะคะ น้องแนนมีบริการจัดสัญญานอกพื้นที่ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปฟังด้านหน้ากันว่าคันนี้จะได้อะไรบ้างไปค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการชมนะคะ เจ้า Isuzu D-Max ตัวนี้คร่าวๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็สั้นๆกระชับเนาะได้ใจความก็ไม่ได้เจาะลึกเหมือนเคยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวน้องแนนจะ มาฝากโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคะ ลูกค้าโปรนี้มาแรงมากๆนะคะ ทางร้านจัดไปถึง สองคันสำหรับโปรช่วยผ่อนนะคะ หรือลูกค้าท่านอื่นท่านใดที่อยากได้โปร support อื่นๆนะคะ ก็สามารถคุยได้อีกเช่นกันเนาะวันนี้น้องแนนก็จะมาฝาก Isuzu D-Max ปี สองพันสิบ นะคะ เอส แอล เอ็กซ์ ตัวนี้นะคะ ในราคาที่สุดคุ้มนะคะ ราคาเดียวกับท้องตลาดนะคะ ลูกค้าแล้วก็รถทุกคันเราก็ยังยึดถือ สี่ พรีเมียมอีกเช่นเคยนะคะ ซื้อเข้าขายออกมาตรฐานเดียวกันวันนี้น้องแนนก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ